ผู้จัดการ บริษัทหลักทรัพย์ เออีซี จำกัดมหาชนค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อวานก็ตามกันไปสำหรับหุ้นตามน้ำนะคะ อันนี้ตามอะไร เดี๋ยวต้องรอพี่เด็กแนวตามเงินหรือเปล่านะคะสวัสดีค่ะพี่เด็กแนวคะ
คุณม่อนครับ สวัสดีครับ
เมื่อวานตามน้ำวันนี้มีตามอะไรคะ
เมื่อวานตามน้ำวันนี้ตามน้ำหรือเปล่า วันนี้ตามน้ำยากอยู่ครับ
ขึ้นฝั่งยังขึ้นฝั่งยังคะ
ตัวถ้าพูดถึงตัวปริ้นเนี่ยผมยังโอเคกับมันอยู่
ยังไม่ขึ้นนะฮะ
นะครับผมยังโอเคกับมันอยู่เมื่อเช้าไปเท่าไหร่ เมื่อเช้าไป380นะผมยังโอเคกับมันอยู่
ค่ะ
ถ้าดู370เราค่อยคัดทิ้งนะครับ
ค่ะ
ทีนี้วันนี้เป็นวันของ warrant อีกวันหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
จะเล่นตามน้ำ
เอา
warrant นี่มันก็ยังไงอยู่นะ ก็เลยต้องมาดูว่าถ้าเกิดจะจับ
โอ้ ค่ะ
warrant สักตัว
ค่ะ
ผมให้สมมุติแล้วกันว่า ถ้าเกิดจะจับ warrant สักตัวหนึ่งก็ต้อง มันต้องมีการบิวของ volume ขึ้นมาสักวันสองวันก่อน
อืม
แล้วก็พอวันที่3ที่4จะมีการไล่ราคากัน ผมมานั่งดู ผมก็สนใจ warrant เหมือนกัน ก็ดูว่ามันมีตัวไหนที่มันมีแบบนี้สภาพแบบนี้คล้ายๆกันเนี่ย
ค่ะ
คือสังเกตให้ดูว่า warrant เนี่ย ตอนนี้เวลาวิ่งเนี่ยไม่สนใจตัวแม่เลย
ค่ะ
ตัวแม่เป็นยังไงก็ช่าง ลูกจะไปทางแม่ไปทางตอนเนี้ย
อยากเล่นอยากเล่นว่ามาพี่
นะฮะ ก็ ผมมานั่งดูตัวที่มันมี volume เริ่มเก็บมาติดต่อกันตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ละ แล้วก็ราคามันยังไปได้ไม่มากเท่าไหร่
ค่ะ วงเท่าไหร่วงนี้
ก็คือตัว Builder Smart
วงนี้เหรอเดี๋ยวขอดูวงนี้ราคาเท่าไหร่พี่
Builder Smart Warrant นะครับ
อ๋อวสองค่ะ
ใช่ครับ ก็มีอยู่ตัวนี้ตัวเดียวที่เห็นว่ามันยังนิ่งอยู่ สำหรับคนที่จะเล่นพวกนี้ก็เล่นได้ตัว
ค่ะ
BSM นะครับ BSM ป2นะฮะ
14 ตังค์
สังเกตว่า warrant ถ้าเป็นสภาพคล่องดีๆ bid offer เยอะอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวราคามันไม่เยอะเนี่ยมันมีโอกาสจะเล่นหวือหวาได้
ค่ะ
ก็ลองดู
ค่ะ
อันนี้เป็นการแนะนำว่าถ้าเกิดจะ trading warrant นะครับ
ค่ะ
คือวันนี้ให้หุ้นก็ให้ยากเพราะหุ้นมันไม่ค่อยวิ่ง มันวิ่งแต่ warrant
ค่ะ
ก็ลองดูว่าถ้าเกิดอยากจะเล่น warrant ลองดูไหมลองเฝ้าดูตัว BSM ว2ดูสักตัวหนึ่ง
อืม
นะครับ จุดในการ
อืม
cut ก็ จุดในการ cut ของเขาเนี่ย ถ้า เราสู้แค่11ตังค์แล้วกัน
แต่เพิ่งตั้งวงแค่2 ล้านบาทเองพี่
เราสู้แค่11 ตังค์
วงยังแคบอยู่นะวงไม่ใหญ่
ครับ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เวลาคือสังเกตดูว่า มันมีอาการเก็บหุ้นอยู่นะครับ
อ๋อ
แล้วเวลาตัวแม่เวลาตัวลูกมันวิ่งเนี่ย เวลาเขาขยับเนี่ยคุณม่อนก็จะมีขยับตัวแม่สักช่องสองช่อง
อ่าฮะ
เพื่อให้เห็นว่าตัวแม่เขียวแล้วมาไล่ตัวลูก
อ่า
เพราะฉะนั้นตัวนี้เราลองดูนะครับ เราจับตาดูถ้าเกิดว่าตัวแม่ BSM เริ่มขยับนิดนึงเนี่ย
ค่ะ
ตัวลูกจะกระชากไป นะฮะเพราะฉะนั้นก็
วง วงที่พี่ดูวันสองวันนี่วอลลุ่มมันเท่าไหร่อะฮะแต่ละวันนะฮะ
อย่าง Builder Smart War 2เนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
เราดูเป็นตัวหุ้นฮะ อย่างตัวหุ้นเนี่ยมันก็ 14-15 ล้านหุ้น
ตัวลูกแล้วคะพี่ตั้ง
นะฮะ 14-15 ล้านหุ้นใช่ครับ
วงตัวลูก
แล้วก็ในช่วง
ค่ะ
1สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเก็บไป เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่นะครับบางวันก็เก็บไปถึง40กว่าล้านหุ้นก็มี
อืม อ๋อหน่วยนะคะอืม
นะฮะ 13ล้านหุ้น9ล้านหุ้นนี่คือเป็นการเก็บละเป็นการเก็บหุ้นนะครับก็ลองดู นะครับก็เอาว่าเฝ้าดูถ้าอยากเล่นก็เล่นนะครับหลุดตรงเท่าไหร่11ตังค์เลิกนะครับ
อืม ค่ะค่ะอา
แนวต้านมันจะค่อนข้างไกลพวกนี้นะครับ
อืมอืม
ก็ฝากไว้แล้วก็สมมติแนวต้านมันจะไปได้เท่าไหร่ แนวต้านมันก็
ค่ะ
เพราะว่ามันเคยไฮสูงสุดแค่20ตังค์เองครับนี่ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับก็ลองดูฝากเฝ้ามองตัวนี้ยังไม่อยากแนะนำหุ้นอะไรมากก็ให้เฝ้ามองตัว
ค่ะ
BSM ว2แล้วกัน
ได้ค่ะ
นะครับโอเคนะครับคุณมดครับ
อา ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เข้าใจนะคะที่พี่เด็กแมวเด็กพี่แนวระบุนะคะว่าวอลุ่มมาอย่างไรนักลงทุนต้องดูด้วยนะคะเขาซัดกันแค่ล้าน2ล้านบาทนะคะเราจะเข้าไปนี่ก็ หลักพันหลักหมื่นพอนะคะจะได้วิ่งออกกันทันนั่นเองต้องดูวอลุ่มเป็นหลักนะวอลุ่มวอลเลนบางตัวขนาดเล่นเกือบ 400-500 ล้านเวลากดนะคะกดแหลกเลยนะคะเพราะว่าวอลเลนไม่มีเพดานบนเพดานล่างนั่นเองนะคะนักลงทุนก็ ต้องเขาเรียกใจถึงใจใหญ่ บ้าคลั่ง <laughs> เล่นวอลเลนบ้าคลั่งเลยนะคะเพราะต้องกล้าจริงๆค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณประกิตสิริวัฒน